สำหรับสปอนเซอร์ใจดีในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณ glaminno clinic โดยคุณหมอนุดีค่ะ ที่คลินิก Glamino นี้จะมีอุปกรณ์ยกกระชับทุกแบบทุกรุ่นที่เป็นตัวท็อปของเรามีหมดนะฮะ และพี่ฟ้าได้ลองมา 1 ตัวคุณหมอจัดมาให้คือเครื่องเทอร์มาอ่ะเจ้าเครื่องเทอร์มาที่พี่ฟ้าไปลองมาเนี่ยนะคะ เป็นเครื่องที่ใช้คลื่นวิทยุความถี่สูงปล่อยพลังงาน ซึ่งแน่นอนมันจะเกิดเป็นความร้อนลงไปในชั้นผิว ช่วยยกกระชับผิว ลดไขมันสะสม แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจน อิลาสติน ให้ผิวกลับมา firm แล้วก็กระชับนะครับพี่ฟ้าทำไปรุ่นล่าสุดนี่คือเป็นชื่อว่า FLX คือเทอร์มาจเองก็จะมีหลายรุ่น อันนี้คือล่าสุดเลยคือ FLX แล้วก็ได้รับการรับรองจาก FDA หรือว่าอย.ของอเมริกานะครับซึ่งมันเห็นผลเร็วมาก คิดดูขณะที่ทำอยู่อ่ะคือคุณหมอจะยิงให้ทีละข้าง ไม่ได้แบบยิงสเปซสปะนะ คือต้องดูหน้าแล้วก็ยิงให้ทีละข้าง พอยิงไปข้างเดียวคุณหมอบอกให้ดูกระจกอ่ะสิ่งที่ตกใจเนี่ยคือรูปนี้ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ทำไปแค่ข้างเดียวเห็นไหมว่าไม่เหมือนกันเห็นปะนี่คือข้างเดียวเห็นไหมแล้วพออีกข้างหนึ่งหน้าก็จะกระชับยกเข้ามาเลยอ่ะเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทาง glaminno clinic โดยคุณหมอนุดีค่ะขอบคุณนะคะ ที่เราขอแนะนำเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องมืออย่างเทอร์มาจหรือ Ulthera เนี่ยแน่นอนว่าอาจจะมีหลายที่แต่สิ่งสำคัญก็คือฝีมือหมอสำคัญ ฝีมือหมอจะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการจะบอกตอนบอกคุณหมอคุณหมอคะเดี๋ยวขอถ่ายเอาไว้เพื่อจะทำเป็นฟุตเอาไปลง คุณหมอบอกว่าถ่ายได้เลยค่ะ แต่ว่าตอนที่หมอทำไม่อยากให้ถ่ายเพราะเป็นเทคนิคเฮ้ยบอกว่าเป็นเทคนิคคือมันต้องรู้วิธีกันว่าเราจะรักษายังไงยังไงเพื่อให้มันกระชับตรงนี้เพราะว่าหมอว่าคือหมอเป็นคนเห็นหน้าแล้วก็รู้เลยว่าคนนี้ต้องทำตรงไหนยังไงเท่าไหร่ ขอบคุณนะคะ เหมือนเกิดใหม่ค่ะ ตอนนี้ช่วงที่ผ่านมาคนจะทักว่าผอมลงหรือเปล่าใช่ไหมจริงๆแล้วน้ำหนักเท่าเดิม แต่ว่าไปหน้าเล็กลง กระชับขึ้นกระชับขึ้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอนะคะ ใครสนใจอยากให้เชิญไปที่ glaminno clinic นะคะ เพราะเราดูแลคุณเหมือนเราดูแลตัวเอง อันนี้เป็นความเป๊ะจริงๆเพราะว่าอยากให้ดูหน้าคุณหมอก่อน ลองทายเล่นว่าคุณหมออายุเท่าไหร่ <laughs> ลองไปทายดู พี่ฟาดูครั้งแรกคือตกใจเลยว่าเฮ้ยนี่อายุเท่านี้จริงๆเหรอคุณหมอหน้าเด็กมาก เพราะดูแลคุณเหมือนดูแลตัวเอง เพราะว่าหมอว่างหมอก็นั่งยิงหน้าตัวเองไปครับ